เอาละครับทุกคนครับและในวันนี้นี่เราอยู่เกม Roblox กันนะครับใน map เลี้ยงสัตว์กันครับผมเอาละครับเราเริ่มกันเลย tutorial เขาบอกว่าให้เราไปซื้ออาหารสัตว์นะครับเอาละซื้ออาหารสัตว์เอิมผมกดก่อนโอเคครับเอาละครับมีอะไรบ้างเรามีเงิน ห้าหมื่นแปดพัน นะครับถ้าถามว่าทำไมเยอะจังผมกดรับที่เอิมเป็นรับประจำวันนะคุณผู้ชมโอเคเอาละครับมีอะไรบ้างเอ่ยเราเลี้ยงเอิม buffalo นะครับ buffalo เราเราเอาน้ำผึ้งไปให้ buffalo เรากินด้วยนะครับเราซื้อนมด้วยนะครับซื้อได้อีกดีเนื้อดิบปะอ่ะซื้อไปอีก buffalo มันกินเนื้อไหมวะไม่รู้นะครับซื้อมาแล้วโอ้น่ากินอยู่เหมือนกันเอาเลยครับไปเลยกดเล่นเอาเลยครับไปกันเลยเอาเลยครับเรามาอยู่กันข้างในเลยนะครับผมการเล่นนี่ก็ง่ายๆนะครับมันเหมือนไอ้เกมมือถือเกมนึงอะเอาละโอเคโอ้โหแม่งเหมือนเกมนั้นเลยแต่แม่งเป็นแบบสามมิตินะคุณผู้ชมเป็น สาม ดี โอ้โหสุดยอดโอ้โหทำไมมันทำไมยีราฟมันเดินช้าจังวะเนี่ยโอ้เออจะชนด้วยครับโอ้โหเกือบไปแล้วมันเดินช้าจังวะแล้วงี้เราจะไปอะไรได้วะเนี่ยให้หัวใจมันเต็มนะครับแล้วเราจะได้สัตว์ตัวนี้ไปที่สวนสัตว์ของเราไปครับโอเคจะเต็มแล้วครับเต็มแล้วเรียบร้อย เอาละครับออกมาแมงพาวาร์ปเลยครับมันพาวาร์ปกลับมาที่สวนสัตว์ครับแล้วเราเอาเอ่มอะไรวะเนี่ยกระต่ายไม่ใช่กระต่ายแล้ว <laughs> แม่งยีราฟโอเคครับเราให้น้ำผึ้งยีราฟไปเลยเรียบร้อยเอาละไปกันต่อเอ้ยเดี๋ยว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 มี quest ครับเดี๋ยวผมรับก่อนโอเคแล้วก็เหมือนว่าจะมีสุ่มอ่าไอห่วงนะผู้ชมเชือกเออที่ไว้จับสัตว์เอาละเราสุ่มกันดีกว่าครับดูซิว่ามีอะไรบ้างแบบนี้มาตรฐานครับไหนดูซิโอ้โหหนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับธรรมดาห้าสิบ ห้าสิบโอเคเชือกผีสิง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแบบนี้ล่ะอ๋ออัตราก็จะเพิ่มขึ้นโอ้แล้วมีเยอะด้วยครับแบบนี้ด้วยกัน ไปครับโอเค เบาๆไปอีกทีนึงอ่อนให้อ่อนให้ครั้งนี้เอาจริงละ ไปอีกทีนึงโอ้โหแม่งไม่มาเลย อีกทีนึงไปเผลอเผลอเผลอนี่เผลอเผลอหลอกโอ้โหแม่งไม่มีอะไรเลยหลุดเลยเฮ้ยเฮ้ยมีห้าสิบมีห้าสิบมาอีกสักทีนึงเอาดิ ตู้ที่มันดีๆไม่ได้อาจจะไปออกตู้ปกติครับเอาละกดไม่ทันตั้งตัวเผลอๆโอ้โหแม่งเกลือมันมันเกลือจังวะเนี่ยโอเคครับเรามีเอ่อมันมันเหมือนกันหมดเลยปะพลังอ๋อโอเคอันนี้ปกติครับเดี๋ยวผมดูดิว่ามีอันไหนดีๆบ้างผมเอาระยะสิบสี่แล้วกันอันนี้เลยแล้วก็ขายขายนี้แล้วกันขายแม่งหมดเลยเหลืออันเดียวพอจัดไปครับไปกันต่อไปกันต่อไปเอาเอ่อเอา buffalo ไปโอเคจัดไปครับโอเคครับมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยนกกระจอกเทศครับถึงปะวะถึงไหมอึ๊บเอ้ยถึงครับสวยสวยสวยตัวนี้เหมือนจะเร็วที่สุดแล้วนะในตอนนี้นะคุณผู้ชมโอเคจัดไปครับเราไปแบบไกลๆกันเลยให้ไกลที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เฮ้ยหัวใจขึ้นไวด้วยครับชิวๆชิวๆยังไหวยังไหวอยู่จัดไปจัดไปโอ้โหตอนนี้ทำไมเหมือนแบบนกกระจอกเทศมันเยอะมากเลยนะข้างหน้าเรานี่มีแต่นกกระจอกเทศ เอาเลยครับเรามาอยู่กันกับไบโอมป่ากันที่เรียบร้อยนะครับและทำไมอะไรสีแดงๆอ๋อแดงๆมันหายครับเฮ้ย จับม้าลายดีกว่าเอ้าเฮ้ยม้าลายแม่งหายเอ้าชิบหายแล้วเป็นเรื่องแล้วโอ้ยเรียบร้อยอันนี้อะไรอะโรบักวาแหละเอาใหม่เอาใหม่โอ้โหแม่งหายพอดีเฮ้ยเฮ้ยม้าลาย ไม่ใช่ เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยขึ้น เอาแล้วครับม้าลายเฮ้ยวิ่งไปถึงไหมวะ ถึงเหอะ โอ้โหแม่งไม่ถึง โอ้มาลายมาลายมามาลายเกิดมาเกิดมาเอ้ยเอาเลยครับผมขอยืดระยะและตรงนี้แหละครับ สวยงามสวยครับสวยสวยสวยแต่ว่าเหมือนว่ามันจะขี่ได้แบบไม่จำกัดนะคุณผู้ชมก็คือมันแบบขี่ได้เรื่อยๆเลยอ่ะมันไม่มีโดดออกหรือเปล่าหรือว่าผมขี่ไม่นานพอหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับโอเคสวยครับเราได้ม้าลายแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นนกกระจอกเทศดีกว่าคุณผู้ชมเดี๋ยวเรารอนกกระจอกเทศเข้ามาใกล้ๆก่อนแล้วเรากดอีเปลี่ยนโอ้แม่งชนเลยครับเอาไหมเฮ้ยช้างครับช้างช้างโอ้โหแต่มันเดินช้าไปหน่อยนะอันนี้ไม่เป็นไรครับจัดไปไปครับน่าจะถึงสวยงามโอ้ยอันนี้กูเดินเฉยๆก็ได้แม่งแม่งทำไมมันช้าจังอะโอเคก็จะประมาณนี้นะครับช้างก็จะช้าๆอย่างงี้เฮ้ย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 แม่เอ้ยเฮ้ยเราเป็นช้างเราต้องหลบไหมโอ้ต้องหลบนะครับมีหัวใจเฮ้ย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 เริ่มเริ่มแล้วเริ่มแล้วแม่งเริ่มโมโหไงเฮ้ยสวยดิมันก็วิ่งเร็วดิครับเงี้ยทำไงอะแล้วแล้วเราฝืนขี่ต่อได้ปะเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ครับตัวนี้นกนกนกจัดไปเฮ้ยเราขี่ได้ด้วยตัวแม่งเล็กนิดเดียวเองจัดไปจัดไปจัดไปเฮ้ยไปเว้ยตัวกูมันใหญ่กว่านกอีกอะเฮ้ยข้างหน้าตัวอะไรครับตัวอะไรวะไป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 บินได้ป่าวะตัวนี้โอ้โหมันแม่งเต็มเลยแม่งเต็มแมปเลยคุณผู้ชมอะไรวะน่ะเอ้ยผมอยากได้ตัวนี้เฮ้ยเกิดเต็มเลยคุณผู้ชมไปหน่อยวิ่งไวๆหน่อยงูนี่หว่าเฮ้ยขี่งูไปครับเอ้ยมีเสือด้วยคุณผู้ชมโอ้โหมันมันช้าจังวะตรงนี้แหละผมเอาชัวร์ๆเลยไปครับ เอ้าไม่ใช่โอ้โหเปลี่ยนเลยไปครับ เอ้ยไม่เอาเอาตัวนี้ก่อนโอ้ยไม่ทันครับไม่ทันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนตัวนี้ และและตัวนี้ครับงูงูมาแล้วโอ้ยจระเข้ครับ โอ้โหยังไงก่อนดียังไงก่อนดียังไงก่อนดี และเปลี่ยนครับโอ้โหสวย เฮ้ยหรือเอาเสือโอ้โหจระเข้แม่งนานตัวด้วยโอ้ยแม่งเดินอยู่บนบกเลยครับอันนี้จัดไปจัดไปโอ้โหนะแม่งนานตัวด้วยครับเล่นจระเข้ตามเขาไม่ทันเลยเฮ้ยเรามาสวรรค์หน้านะครับตอนนี้เรามาสวรรค์หน้าแล้ว
One hour later.
โอ้โหช้าจริงๆเลยหรือลงน้ำอาจจะไวหรือเปล่าไม่แน่นะ ไม่ใช่ครับไม่เกี่ยวเร็วๆเร็วๆผมจะได้เปลี่ยนเป็นนกกระจอกเทศเร็วๆเฮ้ย เสร็จยังอ่ะ เสร็จยังอ่ะ สวยเปลี่ยนสวยไปเออค่อยค่อยโล่งขึ้นหน่อยเดินไวขึ้นมาเดี๋ยวจัดไปจัดไปวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปเฮ้ยเร็ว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 จะได้เสือแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาให้เสร็จก่อนเอาให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะพุ่งไปอุ้ยเสือมันก็หนีได้ว่ะเอาตัวนี้ดีกว่าทันปะวะจัดไป สวยครับโอ้โหได้เสืออีกตัวหนึ่งจัดไปครับจัดไปจัดไปถือว่าสวยงามโอ้ยนกนี่ก็เฮ้ยอะไรวะ คิงคองเหรอนะคิงคองครับคิงคองอันนี้โอ้ยเราจะขี่คิงคองเลยครับผมอยากขี่คิงคองจังเลยเดี๋ยวเราย้ายไปงูดีกว่าได้ปะวะเราต้องขี่เสือแล้วก็ย้ายไปงูอ่ะทันปะวะโอ้เสือวิ่งไปแล้ววะทำไมเสือเรามันช้าจังวะ ไปครับ ไปเสี่ยงไป ถึงเหอะ โอ้โหเวรกรรมแล้วกู เรียบร้อยแล้วก็นกจอกเทศเฮ้ยมันอะไรเนี่ยมันแอคอะไรวะที่มันคิงคองนี่หว่าเฮ้ยมันให้เราคุณผู้ชมเฮ้ยเราเจอคนดีครับเอา jellyfish กอริลล่ามาให้เราครับผมอุ้ยสวยครับสวยอุ้ยเขาใจดีจังเลยอ่ะโอเคเราให้เนื้อดิบกอริลล่าไปนะโอ้นี่มันอายุห้าสิบเก้าปีนะค่อนข้างที่จะแก่อยู่พอสมควรครับนกกระจอกเทศเร็วสุดแต่ผมอยากขี่กอริลล่าดิโอเคกอริลล่าไปจัดไปครับกอริลล่าโอ้โหเท่จัดอะเท่จัดอะครับแล้วเราเราเราชนได้ไหมเอางี้วิ่งตามมันให้ทันก่อนครับ เฮ้ยเหมือนมันจะชนได้ครับเมื่อกี้ผมชนไปแล้วนะแต่ว่ามันเหมือนมันมี cooldown อ๋อชนได้ครับ cooldown แต่มันมี cooldown โอเคแล้วเราชนสัตว์ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวเราลอง test ระบบกันหน่อยดีกว่าโอเคเสร็จแล้วมา test ดิ โอ้สวยครับชนได้โอ้โหแล้วนิ่มเลยชนนิ่มจัดโอ้โหนี่มันอะไรเนี่ยนี่มัน the gang ครับ the gang นกกระจอกเทศนะครับอันนี้เป็นแบบยากุซ่านะครับสวยครับเหมือนว่าเปลี่ยนบ่อยๆแล้วจะได้เงินด้วยนะคุณผู้ชมเหมือนผมเห็นว่ามันจะได้เงินด้วยเออว่ะได้เงินด้วยนี่ว่าโอเคงั้นเราต้องเปลี่ยนบ่อยๆแล้วเอาไป กูว่าแล้ว
One hour later.
เอานะครับเดี๋ยวเราไปซื้อเอ่ออะไรดีวะอันนี้เอ้ยอันนี้หมุนได้ครับเอาละครับเอาเฮ้ยมีเฮ้ยผมอยากได้อันเนี้ยจัดไปและแล้วก็เป็น เฮ้ย หนึ่งพัน ruby ครับเฮ้ยสวยสวยสวยเฮ้ยถือว่าได้อยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะสุ่มสักยังไงดีเดี๋ยวเราจะสุ่มถ้าสุ่มอันนี้เราได้แค่หนึ่งครั้งแล้วก็อีกเท่าไหร่วะถ้าสุ่มอันนี้ได้ยี่สิบครั้งเลยนะเอานี้แล้วกันกดไปครับ โอ้ยยังไงดียังไงดีเดี๋ยวอันนี้ดีเดี๋ยวอันนี้ดีฝั่งนั้นมันเยอะกว่าด้วยของมันเยอะอะยังไงดีวะแล้วมาพลิกพลิกอันนี้เฮ้ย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  rainbow ออกไอ้ rainbow ออกเดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมตาฝาดปะวะแม่งออกสองอันเลยเหรอโอ้โหไอ้แล้วแม่งออกทีแม่งออกสองอันเลยคุณผู้ชมขายได้เท่าไหร่วะ สองพันห้าร้อย ยอดสุดยอดขายนี้ไปก่อนลองใช้ของใหม่เลยดีกว่าอ่านกกระจอกเทศไปมาเลยครับเอาละเราลองของใหม่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอานกกระจอกเทศตัวนี้ โอ้โหแม่งเฮ้ยสวยครับสวยเฮ้ย สวยเลยอ่ะดีอ่ะใช้ดีอ่ะมันกว้างมากคุณผู้ชมไหนลอง test ดิ ไปช้างนี่ไงพลิกพลิกผันโอ้โหแม่ง slow จัด โอ้ เอ้า สวยครับเราต้องเปลี่ยนบ่อยๆเราได้เงินนะแล้วเราขึ้นเลยครับสวยแล้วเราไปอีกสวยครับสวยงามสวยงามสวยงาม ช้างไปโอ้ไม่น่าขึ้นช้างเลยว่ะช้าจัด ไปครับเปลี่ยนเป็น buffalo จัดไปเฮ้ย buffalo อีกตัวหนึ่งและม้าลาย ม้าลายก็ถึงครับโอ้โหสวยเลยมันกว้างมากเลยอะวงมันกว้างมากเลยนะผมแม่งดันออกแล้วแม่งออกสองอันโอ้โหนี่มันโอ้โหเกือบชนต้นไม้สวยครับเปลี่ยนเลยเอาละเอาละจัดไปจัดไปเริ่มรวยแล้วครับเริ่มรวยเริ่มเล่นเป็นเริ่มเล่นเป็นละ
One hour later.
เอาเลยครับเราใกล้จะได้กอริลลาเลยครับผมในอีกไม่ช้านะครับเราก็จะได้กอริลลาไปครอบครองนะครับผมเอ้ยเอ้ย สวยโอเคได้กอริลลาเลยครับอูเร็วอยู่เหมือนกันนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปเราต้องเอานกกระจอกเทศครับไป เฮ้ยเสียงช้างมาครับสวย สวยไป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 ให้ถึงนกกระจอกเทศเฮ้ยเอางูดีกว่าเอางูดีกว่า งูไปให้ถึงนกกระจอกเทศเอ้ยเอ้ย แม่งไม่ถึงโอ้โหเรียบร้อยเอ้ยแล้วผมกลับมาคืออะไรครับอันนี้คืออะไรอ่ะพายุเหรอคืออะไรอ่ะแล้วแล้วผมเอากอริลลามาวางได้ปะไม่ได้หรือมันจะช่วยให้ทำอะไรเปล่าครับอันนี้เขาบอกว่าอ๋อ คือสัตว์เราเอ่มจะช่วยให้เราทำเงินได้มากขึ้นเหรอครับ น่าจะใช่นะ เอากอริลลามาวางก่อน โอเคแล้วก็เอาไม่ใช่อันนี้มันเมล็ดพันธุ์นะโอ้ตอนนี้อาหารไม่พอแล้วเดี๋ยวผมจะต้องซื้ออาหารให้สัตว์เลี้ยงของผม เดี๋ยวผมหาซื้ออาหารให้สัตว์เลี้ยงของผมก่อนนะครับคุณผู้ชม เอาล่ะมีอะไรดีๆ อันนี้ดีครับ รวยจัดอะเงินแม่งเหลือแต่ว่าของอาหารไม่ค่อยดีคุณผู้ชมเคจัดไปผมซื้อให้หมดเลย
One hour later.
สวยจับไปสวยงามสวยงามขี่ไปสวยครับ เอ้ยสิงโตครับสิงโตโอ้ต้องเอาให้ได้ต้องเอาให้ได้ตัวเนี้ยสิงโตโอ้อยากได้ว่ะตัวเนี้ยทำไงวะเอ้ยนกกระจอกเทศครับถึงแม้ไม่น่าถึงนะอย่างเงี้ยงั้นต้องขี่ตัวนี้ไปก่อนแล้วก็ โดดไป เฮ้ยจะถึงแล้วจะถึงแล้ว ขี่ไป และ ไม่ใช่ตัวนี้สวยครับสิงโตมาแล้วสิงโตครับเจ้าป่าเจ้าป่าครับมาครับเรามาไบโอมป่าแล้วเอาละครับเฮ้เรากำลังจะได้เจ้าป่าไปครองนะครับตัวนี้เป็นสิงโตครับโอเคครับในที่สุดเรากำลังจะได้สิงโตไปแล้วนะครับผมและอีกไม่ช้าเราก็จะได้สิงโตไปแล้วเฮ้ยทำไมมันไม่โหลด อ่าสวยครับโอเคเราได้สิงโตแล้วแล้วเราไปต่อที่เซียนเสือกันเลยครับโอเคสวยเรากลับมาที่นกครับสวยครับโดดไปโดดไปเพราะว่าโดดแล้วมันจะทำให้เราไปได้ไกลนะผู้ชมขอตัวโหดๆได้ไหมขอตัวโหดๆก่อนปิดคลิปอะไรเงี้ยขอแบบเฟี้ยวๆอ่ะตัวเฟี้ยวๆอ่ะสวยครับโดดไป เฮ้ยโอ้โห โอเคคุณผู้ชมตอนนี้เรายังไม่เจออะไรนะแต่ว่าเราเดินทางมาได้หนึ่งโลแล้วที่เรียบร้อยตอนนี้เราอยู่กับอ่าไบโอมสวาน่าครับและโอ้ยเกือบไม่รอดโอเคสวยอยู่ไปนกกระจอกเทศโอ้ยชิปหายและ เรียบร้อยโอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เรากลับมาแล้วแล้วก็โอ้โหแม่งเป็นอะไรไปแล้วครับสวนสัตว์เราแม่งแม่งมีอะไรเต็มไปหมดแล้วตอนนี้โอเคเดี๋ยวเราผมไปดูอ่าที่ร้านอาหารก่อนว่ามีอะไรขายบ้างเอาเลยครับขอดีๆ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 ไม่มีครับเอาเนื้อดิบมาก็ได้เอานมมา แครอทฟักทอง จัดไปสัตว์อันนี้ซื้อสัตว์ได้หรอเฮ้ยซื้อได้ครับไม่มีขายด้วยนะอันนี้มีหนึ่งตัวแล้วผมจะซื้อไปทำอะไรวะอะไรอะไรโหดสุดอะปลาโลมานี่กูอยู่ตรงไหนเนี่ยกูมันมีปลาโลมาด้วยเหรอวะเราต้องลงน้ำเหรอครับโอ้มีปลาโอ้มีปลาวาฬด้วยครับโอ้โหเรายังไม่เจอ raptor เลยอะแล้วก็วอลรัสอุ้ยกุ้งด้วยครับโอ้โหมันกี่กุ้งเลยวะเนี่ยโอเคครับก่อนที่เราจะปิดคลิปกันไปเราขออีกสักทีไหมอีกสักหน่อยไหมอีกสักหน่อยไหมแต่อันนี้มันก็ดีแล้วนะกูจะเอาอะไรวะหรือมันมีดีกว่านี้ไหมมีดีกว่านี้ป่าวะอ่ะเอานี้แล้วกันให้ดีที่สุดเลย จัดไป จัดไปโอเคนิ่มๆไม่ต้องทำอะไรมาก ก็เกลือไปเป็นตามระบบนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมเอาสิงโตมาวางก่อนเอาล่ะเอาเดี๋ยวนะที่กูจับมันไม่ใช่ตัวนี้หรือเปล่าแล้วทำไมแล้วทำไมสิงโตที่เราจับมันกลายเป็นตัวเล็กแล้วครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราให้เอ่มให้อาหารสิงโตสักหน่อยแล้วกันให้อาหารเรียบร้อยผมให้อาหารได้หมดเลยแล้วกันโอเคอาหารหมดครับเอาละครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมที่จะกด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับผมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย